โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อ้วน ผอม สูง นักลงทุนจำนวนมากชอบการลงทุนในบริษัทที่โตเร็ว โดยคำว่าโตเร็วนั้น ส่วนมากก็จะดูว่ากำไรโตแบบก้าวกระโดดจากปีก่อน ที่หุ้นโตเร็วเหล่านี้จำนวนมากก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไปทำให้มูลค่าตลาดของหุ้นเพิ่มสูงขึ้น คนที่เข้าไปซื้อหุ้นที่โตเร็วก่อนคนอื่นก็มักจะได้กำไรไปเป็นกอบเป็นกำ แต่คนที่เข้าไปซื้อหุ้นโตเร็วหลังจากที่ราคาหุ้นขึ้นไปแล้วในหลาย ๆ ครั้งกลับขาดทุน บางครั้งขาดทุนอย่างหนัก เพราะหุ้นโตเร็วหลาย ๆ ตัวนั้น เมื่อเวลาผ่านไปกลับโตช้าลงมาก บางตัวกำไรถดถอยลง และราคาหุ้นก็ตกต่ำลง บริษัทมีมูลค่าหุ้นน้อยลงไปมาก คนที่เข้าไปลงทุนในหุ้นโตเร็วที่ขาดทุนหนักนี้ บางทีอาจจะติดกับดักของหุ้นโตเร็ว ลองมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น และอะไรคือกับดัก สมมุติว่าเรามีข้อมูลน้ำหนักของคนคนหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเห็นตัวเลขเลย และเราก็ไม่รู้ข้อมูลอย่างอื่นเลย เวลาต่อมาเราพบว่าน้ำหนักของคนคนนี้เพิ่มขึ้นจาก 50 กิโลกรัม เป็น 60 กิโลกรัม สิ่งที่เรามักจะบอกก็คือเขาโตขึ้นหรือหนักขึ้น แต่การที่เขาโตขึ้นนั้นอาจจะเป็นเพราะเขาอ้วนหรือสูงขึ้นก็ได้ ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเวลาผ่านไปน้ำหนักเขาไม่เพิ่มขึ้นเลย สิ่งที่เราน่าจะสรุปก็คือเขาไม่โตเลย แต่นี่อาจจะเป็นข้อสรุปที่ผิดก็ได้ เพราะเขาอาจจะสูงขึ้น แต่ผอมลง น้ำหนักจึงเท่าเดิม กรณีสุดท้ายก็คือน้ำหนักเขาน้อยลง สิ่งที่เรามักคิดก็คือเขาคงผอมลง คำตอบนี้คงจะถูกมากกว่าผิด แต่จริงๆแล้วคนอาจจะเตี้ยลงได้ ถ้าเขาเริ่มแก่ตัวลง ผมยกเรื่องน้ำหนักของคนมาพูดนั้น เพื่อที่จะบอกว่าการโตนั้นมีทั้งแบบที่มีคุณภาพ นั่นก็คือเป็นการโตแบบสูง ซึ่งจะเป็นการโตแบบยั่งยืน คือโตแล้วโตเลย น้ำหนักของคนที่สูงนั้น โดยทั่วไปมักจะหนักกว่าคนที่เตี้ยกว่า ดังนั้นในระยะยาวแล้ว คนที่ตัวสูงก็จะมีน้ำหนักมากกว่าคนตัวเตี้ย คนสูง 180 เซนติเมตรนั้น โดยทั่วไปอย่างน้อยก็จะมักจะมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 70-80 กิโลกรัม และในบางกรณีอาจจะหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมขึ้นไป แต่คนที่สูงเพียง 160 เซนติเมตรนั้น ส่วนใหญ่ก็มักจะหนักประมาณ 50-60 กิโลกรัม โอกาสที่จะหนักถึง 70 กิโลกรัมก็น่าจะน้อย แม้ว่าบางครั้งอาจจะหนักถึง 80 กิโลกรัมขึ้นไปก็มี แต่ก็ยากที่จะเป็นการหนักถึง 100 กิโลกรัม นั่นก็คือคนตัวเตี้ยบางคนอาจจะอ้วนเป็นพิเศษในบางช่วงเวลา แต่สุดท้ายก็มักจะผอมลงและน้ำหนักกลับมาอยู่ในภาวะปกติ ข้อสรุปสั้นๆก็คือ ศักยภาพในด้านน้ำหนักของคนตัวเตี้ยนั้นมีจำกัด ดังนั้นถ้าจะหาคนที่มีน้ำหนักมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องมองหาคนที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่คนที่อ้วนขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนที่อ้วนขึ้นนั้น ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากภาวะที่อาหารอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ แต่ในอนาคตเมื่อเกิดภาวะขาดแคลน คนคนนั้นก็จะผอมลง เมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นหรือบริษัท หุ้นที่อ้วนขึ้นก็คือบริษัทที่มีกำไรมากขึ้น แต่กำไรนั้นเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจากภาวะอาหารสมบูรณ์ เช่น ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น โดยที่ต้นทุนอาจจะปรับตัวน้อยกว่า ทำให้กำไรดีขึ้นมาก แต่ปริมาณ หน่วยการผลิต หรือการขายอาจจะเท่าเดิม ลักษณะแบบนี้ ถ้าราคาสินค้าปรับตัวกลับลงมาเท่าเดิมในปีต่อมา กำไรก็จะถดถอยลงได้ ซึ่งก็จะเหมือนกับว่าบริษัทผอมลง ดังนั้น หุ้นที่โตขึ้นเพราะอ้วน ในที่สุดอาจจะหดตัว เพราะผอม คนที่ลงทุนตอนที่บริษัทผอม และขายตอนที่บริษัทอ้วนจะได้กำไรมาก ตรงกันข้าม คนที่ลงทุนตอนบริษัทอ้วนมักจะขาดทุน เพราะในไม่ช้าบริษัทก็มักจะผอมลง และนี่ก็คือกับดักของหุ้นที่โตแบบอ้วน บริษัทที่จะเติบโตอย่างแท้จริงนั้น จะต้องเติบโตแบบสูง นี่ก็คือการที่ยอดขายและกำไรของบริษัทจะต้องเพิ่มขึ้นทั้งในด้านของเม็ดเงิน และจำนวนหน่วยการขาย นอกจากนั้นการเติบโตนั้นจะต้องเป็นการเติบโตที่ยั่งยืน ต่อเนื่องเป็นเวลาหลาย ๆ ปี ประเด็นสำคัญก็คือยอดขายที่เกิดขึ้นนั้น แต่ละปีจะต้องเพิ่มขึ้น ไม่ลดลง โดยที่ปัจจัยภายนอกจะต้องมีอิทธิพลค่อนข้างน้อยมาก ข้อที่ควรสังเกตก็คือ การเติบโตแบบสูงนั้นมักจะไม่เร็วมาก การสูงขึ้นไปปีละ 10% ถือว่าอยู่ในขั้นใช้ได้ การสูงขึ้นปีละ 15% นั้นถือว่าค่อนข้างดีมาก และการสูงถึงปีละ 20% ในระยะยาวนั้น แทบเป็นไปไม่ได้สำหรับบริษัทในประเทศไทย ส่วนการอ้วนนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายกว่ามาก และหลายบริษัทอาจจะอ้วนได้เป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาสั้นๆ แต่ตราบใดที่บริษัทไม่สูงขึ้น โอกาสที่บริษัทจะหดตัวลงก็เกิดขึ้นได้เสมอ ก่อนที่จะจบเรื่องของหุ้นโตเร็วนี้ ผมคงต้องเพิ่มประเด็นสำคัญที่จะต้องดูอีกอย่าง อย่างน้อย 2-3 เรื่อง ก็คือการเติบโตทั้งหมดที่พูดถึงนี้ ต้องเป็นการเติบโตจากภายในบริษัทเอง นั่นก็คือโตขึ้นจากเงินกำไรสะสมของบริษัท ไม่ใช่เป็นการที่บริษัทเพิ่มทุน หรือกู้เงินเข้ามามากกว่าปกติ เพื่อเบ่งให้บริษัทโตขึ้น นอกจากนั้นการเติบโตของบริษัทจะต้องให้ผลกำไรที่คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ลงทุน นั่นก็คือกำไรต่อส่วนของผู้ถือหุ้นต้องอยู่ในระดับอย่างน้อย 10-15% ต่อปีขึ้นไป มิฉะนั้นแล้วการเติบโตก็จะไม่เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้น ในฐานะของ Value Investor ถ้าเราจะไม่ติดกับดักของหุ้นโตเร็ว เราจะต้องสามารถแยกแยะได้ว่าบริษัทที่เรากำลังวิเคราะห์อยู่นั้นกำลังจะโตหรือไม่ และเป็นการโตแบบอ้วน หรือเป็นการโตแบบสูง หรือทั้งสูงทั้งอ้วน และสูงเท่าไหร่อ้วนเท่าไหร่ การให้มูลค่าหรือคุณค่าของการเติบโตนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เช่นกัน เราควรให้คุณค่าแก่ความสูงมากกว่าความอ้วน เพราะความสูงเป็นสิ่งที่จะอยู่ต่อไป แต่ความอ้วนนั้นเป็นสิ่งที่มักจะเกิดชั่วคราว ดังนั้นคุณค่าที่เราจะให้ควรน้อย และนี่ก็คือเรื่องของค่า PE ของหุ้น นั่นหมายความว่าหุ้นที่โตเพราะอ้วนมีค่า PE อาจจะให้ได้ไม่เกิน 5-10 เท่า ในขณะที่ค่า PE ของหุ้นที่โตเพราะสูงอาจจะให้ค่า PE ได้ถึง 10-15 เท่า เหนือสิ่งอื่นใดก็คือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของศิลปะของนักลงทุนแต่ละคน ข้อเตือนใจสุดท้ายของผมก็คือ จงระวังหุ้นอ้วน 11 พฤศจิกายน 2551 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร